สวัสดีค่ะครูนกเล็กค่ะ วันนี้นะคะ ก็มีรายการมาสัมภาษณ์ครูนกเล็กนะที่โรงเรียนค่ะ จากช่องไทยพีบีเอส ค่ะรายการอะไรคะ
ค่ะ คิดนอกจอค่ะ
คิดนอกจอค่ะ นี่ตอนนี้ก็มาตามหาห้องว่างเพื่อจะสัมภาษณ์ได้ห้องนี้ค่ะ
ค่ะ
ปห้าทับหนึ่ง <laughs> ตรงไหนดีคะ อันนี้เป็นทีมงานอีกคนหนึ่งนะคะ
ห้าสี่สามสอง
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแหวนนั่งอยู่กับคุณครูนกเล็กค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นผู้โด่งดังในโลกโซเชียลมีเดียที่วันนี้ทางทีมงานคิดนอกจอนะคะ จึงต้องมาตามหาครูนกเล็กแต่ว่าวันนี้เจอแล้วเจอตัวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
ต้องถามก่อนเลยนะคะคุณครูว่าจริงๆ คลิปที่ทำออกมาเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอน อันนี้ทำไมเรามีแรงบันดาลใจยังไง ถึงทำให้การเรียนการสอนเราเนี่ยดูแตกต่างจากคุณครูคนอื่นๆ
ค่ะ มันก็เริ่มจากการที่เอ่อ
สวัสดีค่ะแหวนค่ะ
อย่าลืมติดตามชมรายการ
คิดนอกจอช่องไทย
คิดนอกจอใน
พี บี เอส
ค่ะ วันไหนคะ
วันจันทร์ที่ สิบห้า กันอ่ากุมภาพันธ์นี้ค่ะ
โอเค อย่าลืมติดตามนะคะ วันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะราย
แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงค่ะ
อ่า อย่าลืมนะคะ เย้